วันนี้นะคะได้มีโอกาสมาร่วมเคารพศพของคุณยายท่านหนึ่งนะคะ อายุ หนึ่งร้อยสอง ปีนะคะ มาดูแล้วรู้สึกว่าประทับใจกับการจัดอาหารแบบบุฟเฟ่ต์นะคะ ให้แขกทั้งหลายมาร่วมรับประทานเพื่อแสดงความระลึกถึงคุณยายกันนะคะ อาหารจะมีหลากหลายค่ะ ทั้งของคาวของหวานนะคะ ทั้งผลหมากรากไม้นะคะ ดูแล้วคุณยายน่าจะเป็นที่รักและมีลูกหลานเยอะแยะเลยค่ะ ซึ่งเจ้าภาพจะเป็นผู้จัดเตรียมนะคะ บางส่วนก็จะเป็นของญาติพี่น้องที่นำมาร่วมงานด้วยนะคะ โดยปกติแล้ววิถีชาวบ้านของเรานะคะ ก็คือถ้าหากว่าไม่ว่าจะเป็นงานบุญหรืองานขาวดำนะคะ ก็จะมีการนำขนมหรือว่าของที่จำเป็นจะต้องใช้ในงานเนี่ยไปช่วยเหลือกันนะคะ เพื่อช่วยเหลือเจ้าภาพในเรื่องค่าใช้จ่ายและก็แสดงถึงความมีไมตรีจิตที่ดีต่อกันค่ะ เป็นวิถีชาวบ้านที่น่าชื่นชมและอยากให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะ